Ford Ranger Open Cab ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะ ราคาเบามากอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะคะ ผ่อนเบาๆแค่ แปดพัน บาท ใครกำลังมองหากระบะตัวสูงผ่อนเบาๆ ก็ต้องแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ สองพันสองร้อย ซีซี ก็ถือว่าแรงมากๆ พร้อมกับซุ้มล้อใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ แม็กขอบ สิบแปด ภายในของเขานะคะก็เป็นระบบออโต้หมดแล้วนะคะ เรือนไมล์ก็สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัย multifunction มีฟังก์ชัน เอ็ม พี สาม มีกล่องเก็บของด้านบนนะคะ แล้วก็แอร์ปรับแบบหมุนนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขับมันๆดุๆไปเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำ เบาะเป็นเบาะผ้านะ ที่สำคัญนะคะเป็น Open Cab ก็ต้องแคปเปิดได้แบบนี้นะคะ กว้างๆเลย มีที่วางของลำโพงอะไรมาครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตาไฟใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford เท่ๆ ดุๆ แบบนี้นะคะ ที่สำคัญคันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์อยู่แค่ สองหมื่น โล เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เซลล์กระปุก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สาม เก้า เซลล์รถมือสองคุณภาพดีและราคาดีที่สุดค่ะ